โอ้ย ให้พี่เตะคนที่ใส่แว่น เนี่ยอ้วนๆนะกางเกงชมพูน่ะกางเกงเรียกตีนน่ะ ขอแรงๆหน่อยคนนั้นแรงๆหน่อยคนนั้นแรงๆหน่อย พร้อม เริ่ม เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแผนชั่วร้ายอีกแล้ว วันนี้ผม อยู่กันที่นี่ครับ ลินมวยไทย วันนี้เดี๋ยวผมจะโทรชวนพี่วา บอกเขาว่ามีสาวที่นี่ แล้วก็ให้เขาล่อให้เขามา แล้วเดี๋ยวให้นักมวยเล่นไป ให้นักมวยจัดให้สักชุดหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ยพี่
อยู่บ้านเลยว่าไง
มาไอ้นี่เดี๋ยวผมส่ง location ให้ มาสนามมวย
ไปไหนอีกอะ
ผมไอ้นี่จ้างผู้หญิงไว้
สนามมวยเนี่ยนะ
เออ ผมจ้างผู้หญิงไว้มาเล่น
มีสาวๆมีสาว
เออมีสาวๆด้วย
แทนที่มึงจะพาไปร้านเหล้ามึงเอากูมาสนามมวย
เอาเราไปร้านเหล้าเบื่อแล้ว เรามาเปลี่ยนสถานที่บ้างดิ
แล้วมีใครมาบ้างเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวผมโทรชวนพี่นีพี่ปูอะไรมาให้หมดเลย
แล้วมีทางกี่คน
สาวน่ารัก เอามาเปล่า
เฮ้ยชัวร์
เออ น่ารัก แจ่มเลย
กี่คนกี่คนอย่างนี้ดีกว่ากี่คนดีกว่า
ผมให้ คนเดียวพอไหมอะ
คนอย่างกูนะอย่าเอาผู้หญิงมาล่อ อีกกี่นาที
เอาอีก แล้วบอกอย่าเอามาล่อ มาเลยรีบมาตอนนี้เลย
กี่
ผมอยู่กับเขาแล้วเนี่ย
อีก5 นาทีมึงเจอกู
เอาโอเค เดี๋ยวส่งโลไป
แจ่มๆนะอ่ะได้สิได้สิได้สิมา เดี๋ยวกูจะไปเลย
โอเค โอเค รีบมารีบมา
โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้โอเคโอเค
เสร็จ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวรู้เลย นี่พี่นักมวย พี่นักมวย พี่นักมวยคนแรก นี่
ๆโอ้ดูกล้ามด้วยดูกล้ามด้วย
ดูหุ่นด้วย <laughs> เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ หักเปล่า เดี๋ยวไปดู ไป โอ้มาอย่างพร้อมอ่ะ ดูดิ ดูแต่ละคนดิ
ให้กูทำอะไร
นี่ไงมา
แต่งตัวพร้อมเลยเหรอ
ลินมวยไทย
ไอ้เหี้ย
แล้วบอก มีสาวด้วยไหมฮะ
ฮะ เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวตามมา
แล้วมึง
จริงว่า
เออ
ดูไอ้ที่พวกนี้แม่งเตรียมชุดกันมาเต็มที่เลยนะ
พร้อมเลยเหรอ
ต่อยมวยกับผู้หญิงง่ายเฮียดูเองดิ
เดี๋ยวอ๋ อแบบบอกรักบอกรัก
ต่อยมวยกับผู้หญิงครับอะไร
ไม่แล้วพี่เอาเขาด้วยเหรอ
มาเอ้ย
ก็ไม่รู้ตอนแรกพี่ลิงไม่เอาอ่ะ เห็นเขาตัวใหญ่ ก็เลยเอามาด้วย
อ๋อ
นี่
นี่กูบอกเลยนะมึงโทรตามใช่ไหมปกติเนี่ยจะมาไม่พร้อมกันนะ พอ
อันนี้มาบอก
มัวมีผู้หญิงมาล่อไอ้เหี้ยดูดิ
เฮ้ย แล้วนักมวยผู้หญิงเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย คู่วงในเหรอ
เออเออ
คู่วงในเหรอ
เออ อันนี้อะไรเนี่ยท่า
คู่วงใน
ใส
แล้วมึงถอดแว่นได้ไหม
ถอดไม่ได้เดี๋ยวไม่เห็น
อ๋อ
ไม่ชัด
ไปรอข้างในก่อนครับ
รอโอ้เร็วนะบอกน้อง
ไปรอเลยเดี๋ยวเขามา
บอกน้องสาวบอกน้องสาวเร็ว
พร้อมจัดเลยไปเลย
เฮ้ย warm ก่อนได้ไหมป่ะ
ได้
warm ก่อนได้ป่ะ
เดี๋ยวรู้ อ่ะ สาวๆมาแล้วรอเลย
แจ่มปะหำจริง
ฮะ
แจ่มไหม
แจมมาก
กูเสียสละเวลานอนกูเพื่อมางานนี้เลยนะ
แต่ไหวใช่ไหมถามก่อน พร้อมกันทุกคนงั้นผมขอเปิดตัวนักมวยสาวที่ผมเตรียมไว้เลยมาเลยครับ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
นี่
เชิญครับ
ครับ
โอ้ยสัตว์สาวหมัดนะเด็กสาวหมัดนะเด็ก
สาวเลย
กูดูทรงแล้วสาวกูแน่
สาวหมัดนะเด็ก
ไม่ ถ้ากูจะขอกลับก่อนได้ไหม
ไม่ได้ดูก่อน
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เตรียมมาแล้ว
โอ้โอ้ย
โอเคโอ้ชัดแล้วนะ
รายการเราก็จบลงเพียงเท่านี้
ยัง มานี่ก่อน challenge มาผมจะบอกกติกา
มาให้ทำอะไรเนี่ยวันนี้มาให้ทำอะไร
challenge วันนี้ผมจะให้พวกพี่อมน้ำ แล้วให้ พี่เขาเตะ
ฮะ
เตะแบบเมื่อกี้นะ
แล้วก็ต่อย
ได้แบบเมื่อกี้
โอ้แล้วไส้กูไม่เคลื่อน
ถ้าน้ำไม่พุ่งพี่เอาไปเลย1,000คนละพัน
ไส้กูไม่เคลื่อนกันเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยก่อนนะ
ไส้ไม่ย้ายมันนี่เลยเหรอ
พันหนึ่งอะพอจะผ่าเครื่องในกูหรือเปล่าด้วย
โรงพยาบาลใกล้ๆใช่ป่ะพี่
มี
โรงพยาบาลใกล้ๆ
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วถามให้กูมาทำอะไรไม่บอกไอ้เหี้ย
ผมอยากให้พี่เตะคนที่ใส่แว่น เนี่ยอ้วนๆอ่ะกางเกงชมพูน่ะกางเกงเรียกตีนอ่ะ ขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อย คนอื่น soft ๆไอ้คนนั้นแรงๆคนนั้นแรงๆแล้วพบกับนักมวยคนแรก แท็กเตอร์สอสุพรรณ
อะไรวะน่ะ
อันนี้คู่แข่งรถถังอะ
ผมแท็กเตอร์สอสุพรรณเป็นไงฮะ แชมป์มาแล้ว9สมัยตั้งแต่ขึ้นสังเวียนมา
ที่ไหน
สุพรรณ ย่านสุพรรณ จริง
แชมป์อะไรเนี่ย
แชมป์มวยไทยไง
อ๋อใช่ไหม
ผมบอกนะผมนะไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวยผมบอกไว้เลย ผมบอกเลยว่าผมใจผมสู้อยู่แล้วดูดิดูดิดูดิจริง
อ่ะแล้วเดี๋ยวพบกับนักมวยคนต่อไปก่อน
นี่เหรอ
มี
โอเค
อีก3คน
อีก3คนเหรอได้
อ่ะมาอยู่ฝั่งนี้
ไม่เชื่อดูมันผม
มาอยู่ฝั่งนี้ก่อน คนต่อไป โบดำปอกุ้งเผา ท่าขึ้นด้วยดูท่าขึ้นด้วย
ไหวไหมนะ
โอ้โห นี่ครับโบดำปอกุ้งเผาของเรา และพบกับนักชกคนต่อไป พลอยมรกต สิทธิ์ เพชรกันหยัดอะคาเดมี่
อะคาเดมี่ด้วยนะ
นะดู
ไม่ใช่
พี่ เขาเปิดตัวอยู่
น้ำมวยยังไม่รอดเชือก
นี่
พลอยมรกตจิต เพชรกันหยัดอะคาเดมี่ครับ ลูกน้องเสียบีท
เย้ ไม่ใช่เสียโบ๊ทเหรอ
เสียบีท
อ่ะและพบกับ นักชกคนต่อไป สงบสลบนิ่ง นี่มาแบบนิ่งๆนะครับผม
มีกล้ามนะคะว่าไป
นี่
เล่นมุกเล่นมุก
นี่ รอบแรก เริ่ม นี่
โอ้ย
เฮ้ย ไหวเอาต่อ
ดูเสียงพี่เขาด้วย
เฮ้ยน้ำออกยังอ่ะ พร้อมนะ เริ่ม
นี
เฮ้ยรอบแร่กผ่านไป เฮ้ยอย่ากลืนอ่ะสองแล้ว
ต้องกี่ครั้งอ่ะ
เมื่อกี้นี่ได้สองครั้งนี่สาม ต่อ
เฮ้ยเหนียววะ
สี่ ถ้าห้าไม่ออกเอาไปเลย500 บาท
เฮ้ยกูขอด้วยดิ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
โอ้
ไม่ออกเอาไปเลย500 บาท ไง
เฮ้ย ไม่มีอาการเลยเหรอ อีกมา
พร้อม เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ได้แล้ว
เห็น
เห็นผู้ชายไม่ได้
เลย
พี่เขากลัวเลยอ่ะ
เห็นทรงนักมวยไม่ได้เลย
มวยไทยหรือมวยปั้ม
ไม่ใช่
มวยไทย
ให้เขาต่อย
อ๋อเหรออ้าวไม่บอกกูอ่ะ
มึงชอบพี่เขาใช่ไหม มึงชอบใช่ไหมกูรู้สเปคดิสเปคนิกดิ
ไม่เดี๋ยวกูไม่ได้เล่นก่อนเลยเพราะอะไรรู้วะบัตรไส้นะเอากูดักเลยนะ
พร้อมครับ เริ่ม
เฮ้ย
ออกแล้ว
แลบแล้วแลบแล้ว
แล้ว
กินแลบกินแลบ
จบ
แสดงอย่างเงี้ย
ได้แค่2 ครั้ง ไม่ผ่านตอนนี้กูได้คนเดียว นี่
แล้วพี่บอลเล่นยัง
เล่นแล้ว
เล่นแล้ว
มา
เล่นแล้ว
ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์
ยัง เดี๋ยวดูตัวตึงอันนี้อะไรนะแท็กเตอร์สอสุพรรณ เดี๋ยวสอสุพรรณเดี๋ยวเจอลินมวยไทยหน่อย โอเคนะ
ไม่ใช่
ไม่
ไหว้กู
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
ไหว้กูหรือไหว้พี่เขา
ไหว้พี่เขา กลัวอะไรเหี้ย ไอ้ห่าแล้วกู ลืมไปที่เขาบอกเลยเริ่มเลยอ่ะ
อย่างแรง
จริงเหรอ
แรงขึ้นเรื่อยๆพร้อมนะครับ เริ่ม เฮ้ย
ไม่ใช่ให้เขาต่อย
ไม่ต้องการไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องสู้เขา
เก่งตัวอย่างเดียว เก่งตัว
หนักนะอีหนัง
มา เลือดจะสู้ไงต้องการไปก่อน เพราะคือมืออยู่อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เหรอ
ได้
พี่เขาบอกยิ่งช้ายิ่งหนัก
เพราะว่ารอนาน
กูยอมเลยได้ปะ
ได้
ไม่ได้
เริ่ม
ไม่
หลบไม่ได้
ไม่หลบ
หลบไม่ได้
ยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
เอ้าล็อกไว้เอ้า
ไปแล้วพี่
โอ้กินน้ำจะอิ่ม
โอ้โหจะหมดขวดแล้วเนี่ย
เอาจริงนะ
มาครับ
ไปแล้วพี่
หนึ่ง สอง
เพิ่มยอดพี่เพิ่มยอดไปครับ
เพิ่มยอด
สาม
เฮ้ยได้อยู่
ออกยังเนี่ย
คืนไปแล้ว
คืนไปยัง
ไหนครับอ่ะ
มันค่อยๆกลืนเข้าไป
โอเคเฮ้ยเบาถือว่าเบาวะเนี่ยผมว่าเบาไป
เบาไป ผมว่าเบา
สี่แล้ว ออกไหมออกเปล่า
ไม่ออก
อ่ะ พี่วาไอ้ แท็กเตอร์ ไม่ออกอ่ะงั้นรับไป500 บาท
เฮ้ยใช่เหรอ
รอบต่อไปนะครับ
เฮ้ยมีรอบต่อไป
จะเป็นรอบที่สอง จะให้พี่เขา เตะ
หนักเลย
จะให้พี่เขาเตะ
กูจะนอนหลับหรือเปล่าไม่รู้คืนนี้
ใครก่อนพี่ก่อน
ไม่ใช่
แกะ
นี่ก่อนเลย
เปลี่ยนบ้างพี่วางมาเลย
เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไวมีครบทุกเกมบริการดี 24 ชั่วโมงนะฮะนี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับ7อย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับ7ครบเป็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
5 ทีน้ำไม่พุ่งเอาไปเลย 1,000 บาท นะ5 ทีน้ำไม่พุ่ง พร้อมเริ่ม โอ้ย หน้าสั่นเลย5 ทีครับต่อเลยครับ 2 พร้อม เริ่ม
มวยขาเลย
สอง
พี่แรงอีกพี่แรงอีกพี่ เอาอีกพี่เอาอีก กูตะคิวจะขึ้น โอ้มึงยอม
อันนี้
ง่ายวะ
คือน้ำนี่คือแพ้แล้วนะ
แพ้แล้ว
ไม่ได้นะไอ้โก
ดูอ่ะ
เริ่ม เอามือ
ค่อยหลังค่อยหลัง
โอ้ย
ค่อยหลังเอามือค่อยหลัง
เอามือไขว้หลังยกขึ้นก็ได้เอา สอง
พี่ เมื่อกี้พี่ใจดีนะดอกนี้พี่ใจดี
เอา
เรียบร้อย
สอง
เฮ้ยขอสักทีได้ไหม
ไม่ลงตีลง
แหมไหลออกเร็วเหลือเกินนะ
ขออีกทีได้ไหม
ขออีกทีอ่ะได้
โอ้ย
เดี๋ยวมันโดนเตะไหมเนี่ย
พี่น้ำลายครับพี่
คนนั้นแรงๆคนนั้นแรงๆพร้อม เริ่ม
เฮ้ยนี่แม่งสุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ แม่งไม่เยอะกับใครเลยอ่ะ
ว่าแล้วตอนจบ
ได้เยอะกับใครเลยอ่ะ ไม่เก่งว่ะ
มีใครอ่ะพี่อันอยากลองให้พี่เขาเตะ
ไม่
เฮ้ย
จะเหลือใครเล่า
พี่อันคัด
เดี๋ยวจะเหลือใครเล่านี่ไง
เอา
ไกลทำไมเล่า
เชิญครับ
ไปหรอ
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนนะ
ก่อนจะไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหนาด้วยนะครับ
เข้าใจยัง
เอาละครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องติดอ่าง Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผมขอขอบคุณสถานที่ ลิงมวยไทย
อยู่เส้นไหนดี
นวมินทร์
เส้นนวมินทร์
นวมินทร์ที่
ตลาดปัด
ใกล้ตลาดปัด
74
ข้างเต็กลุงหนวด
อีกฝั่งก็จะเป็นตลาดปัดทวิกร
ฝั่งเดียวกันก่อนถึงตลาดปัด
แล้วที่นี่เขามีสอนมวยด้วยไหมครับ
ได้ครับเปิดรับสอนด้วยครับเป็นรายครั้ง ใครที่ไม่เป็นมวยก็สามารถเข้ามาเรียนได้
ผู้หญิงเด็กอะไรได้มา
ได้หมดเลยครับผม
ก็เรามานะถ้าเกิดว่าใครอยากจะออกกำลังกายนะที่นี่ก็มีทั้งฟิตเนสมวยไทยนะก็มีเป็นคอร์สก็เรามาสอบถามกันได้นะที่
ลิงมวยไทย
และ
สามารถติดต่อได้ไหมครับ
ได้ทั้งที่สนามมวยนะครับ
อ่า
สามารถโทรมาได้เลย
แล้วก็ Facebook จิน
เพจก็ได้
ครับ
มวยไทย
อันนี้เปิดกี่โมงอ่ะ
เปิดตั้งแต่รอบเช้าก็จะมีตอน8โมงถึง11โมงครับรอบเย็นก็จะเป็นบ่าย 3 ครึ่งถึง3ทุ่มครับ
อ๋อ
เปิดเป็นสองรอบ
เดี๋ยวอย่าลืมใครที่อยากต่อยหนักเตะหนักมานี่เลย ของจริง
ของจริง
ได้เหงื่อแน่บอกเลย
ไอ้เหี้ยโอ้แล้วปวดแน่ปวดท้องแน่
จริง
อ่ะสำหรับวันนี้ก็
ไป
สวัสดีครับ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพวกมึงนี่เหี้ยจริงเลยอย่าให้กูเจออีกนะ